สมาชิกสอที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ผม ได้เดินทางมาแล้วก็ได้สัมภาษณ์ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ของปตท.กรรมการนะครับ แล้วก็ ผมได้มา สัมภาษณ์ผู้ที่ลงสมัคร รับเลือกตั้งกรรมการ สหกรณ์ออมทรัพย์ของภาษีไทยนะครับผม ท่านผู้นั้นก็คือคุณจารุวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจารุวัฒน์ครับ
ครับ
ในฐานะที่ผมก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสหกรณ์ออมทรัพย์นี้ถ้าท่านได้เข้าไป สู่วงการนี้ในฐานะที่ท่านลงกรรมการแล้วก็ไปรับเลือกตั้งนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะทำ ผลประโยชน์ให้สมาชิกคืออะไรครับ
ขอบคุณครับท่านพิธีกรนะครับท่าน ให้เกียรติมาร่วมในรายการ เฮฮาลูกทุ่งใช่ไหมฮะเฮฮาลูกทุ่งทางสถานีวิทยุ 97.75 ครับต้องขอขอบคุณพี่จังโก้จังกี้นะครับสำหรับนโยบายของผมนะฮะกลุ่มของผมสโลแกนง่ายๆพักชำระหนี้เพื่ออนาคตที่สดใสนะครับนโยบายสั้นๆนะ พักชำระหนี้เพื่ออนาคตที่สดใสนะสำหรับสมาชิกที่มีความเดือดร้อนนะเรามีนโยบายเด่นชัดว่า สามารถทำได้แน่นอน 100% พักชำระหนี้ไม่ต้องบรรยายมากนะ ก็คือว่าผู้ที่เดือดร้อน ในด้านการเงินการธุรกิจทางด้านการเงินสมาชิกทั่วประเทศ 20,000 กว่าคนสามารถพักชำระหนี้ได้ทันทีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เป็น นโยบายของเบอร์ของกลุ่มอะไรครับ
เบอร์ 5
ของเบอร์ 5 นะกลุ่มมีชื่อกลุ่มไหม
กลุ่มรักสหกรณ์เพื่อสมาชิกครับ นอกจากพักชำระหนี้แล้วนะฮะ เราก็จะปลดหนี้ชอชอฉุกเฉิน ตอนนี้กู้ชอชอได้9 เท่านะครับเราจะทำยังไง ตอนเราเพื่อที่จะปลดหนี้ให้สมาชิกได้โดยการโอนเงินชอชอเนี่ยนะกู้ชอชอเนี่ยไปให้สามัญใช่นะฮะเพื่อที่จะไม่มีหนี้ชอชอไม่มีหนี้ฉุกเฉิน นอกจากนั้น นะฮะ เราก็ยังจะ ปรับขยายวงเงินกู้สามัญ จาก120งวดเป็น150งวดครับ นะฮะสำหรับสมาชิกที่มารับฟังนโยบายของผมนะฮะ นโยบายของผมนะพักชำระหนี้เพื่อมวลสมาชิกขยายระยะเวลาเงินกู้จาก120งวดเป็น150งวดนะฮะ ปลดหนี้ชอชอโดยโอนไปเป็นหนี้สามัญนะฮะไม่มีหนี้ชอชอนะฮะแล้วก็มาร่างระเบียบว่าด้วยการกู้สามัญอีกทีหนึ่ง แล้วท่านก็จะอยู่กับเรานะกับกลุ่มรักสหกรณ์เพื่อสมาชิกจารุวัฒน์เรียบร้อยเบอร์ 5 ครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับตอนนี้ก็ได้รับฟังนโยบายของเบอร์ 5 นะครับกลุ่มรักสหกรณ์นะครับผมอ้าวแล้วท่าน มีความคิดความเห็นยังไงในเมื่อเขาบอกว่า จะปรับปรุงเรื่องหนี้ อะไรนะครับ
นะฮะ จะปรับปรุงขยายวงเงิน กู้สามัญจาก120งวดเป็น150งวด
ครับผมอันนี้เป็นการ ให้ความหวังกับเพื่อนสมาชิกนะครับเพราะว่าสหกรณ์ของเราเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ครับของประเทศไทยครับ
อย่าลืมนะครับว่าสหกรณ์การสื่อสารแห่งประเทศไทยนะมีมูลค่านะทรัพย์สินทั้งหมด 15,000 ล้าน ตอนนี้มีเงินหมุนเวียนนะไม่น้อยกว่า 2,000 ล้าน นะต่อนะ กำไรสุทธินะปีนี้ได้ข่าวมานะฮะ ผมติดตามข่าวมาบอกว่า540 ล้านสำหรับปีนี้นะกำไรนะครับ ก็อย่าลืมนะว่ากำไร50 ล้านคณะกรรมการที่ไปดูแลจัดสรร จะมาพิจารณาให้เราอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ รับความไว้วางใจจากมวลสมาชิกนะฮะผมจะไปบริหาร มูลค่าทรัพย์สินของสหกรณ์ 15,000 ล้านด้วยความซื่อสัตย์นะแล้วก็เพื่อมวลสมาชิกจากกลุ่มรักสหกรณ์เพื่อสมาชิกครับ
ก็